ก็เข้าสู่ช่วงท้ายของเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 แล้ว ซึ่งพบว่าประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อเตรียมพร้อมที่จะกลับมาทำงาน หรือกลับจากการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดติดต่อกัน ซึ่งตำรวจประเมินว่าตั้งแต่วันนี้จะมีการเดินทางหนาแน่นในหลายเส้นทาง โดยตำรวจได้เตรียมพร้อมไว้อย่างไรบ้าง เช้าวันนี้เราไปสอบถามจากท่านพลตำรวจตรีเอกราช ลิ้มสังกาศผู้บังคับการตำรวจทางหลวง ซึ่งสัมภาษณ์โดยคุณจุฑามาศรักษาพันธ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่กับท่านพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ ซึ่งก็จะมาพูดคุยกันถึงการเตรียมความพร้อมรองรับประชาชนที่จะเดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ สวัสดีค่ะผู้การคะ
สวัสดีครับตำรวจทางหลวงห่วงใยทุกชีวิตครับเป็นมิตรทุกเส้นทางครับ
ค่ะผู้การคะอย่างในช่วงที่ผ่านมาในช่วงต้นของเทศกาลสงกรานต์นะคะการอำนวยความสะดวกการจราจรภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ปีนี้ในภาพรวมบนทางหลวงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
พบว่าจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแม้จะลดลงนะครับกว่าปีที่ผ่านมาแต่ก็ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็สันนิษฐานได้เลยว่าสาเหตุเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงมาจากการชนที่รุนแรงขึ้นซึ่งก็มีความต่อเนื่องมาจากการที่ขับรถเร็วมากขึ้นนะครับหรือความเร็วที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในสถิติเมื่อวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 ที่ผ่านมาเนี่ยบนทางหลวงเนี่ยมีเหตุเกิดขึ้น 633 ครั้งนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต 43 รายนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าอุบัติเหตุลดลงจริงแต่ว่าผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นซึ่งก็คงในช่วงเดินทางกลับเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีการเพิ่มมาตรการในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของการขับรถเร็วแล้วก็ในเรื่องของการหลับในนะครับเพิ่มมากขึ้นเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้กลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยต่อไปครับ
และอย่างการที่จะทำให้เรื่องการขับรถเร็วเนี่ยลดน้อยลงทางเราเนี่ยจะทำยังไงคะจะตั้งด่านเพิ่มขึ้นหรือว่ายังไงคะ
จะมีอยู่2ส่วนเนี่ยนะครับในส่วนรอบนอกเนี่ยนะครับคำว่ารอบนอกหมายถึงว่าที่เลยจากช่วงที่รถติดขัดนะครับโดยมีกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะครับก็จะมีการตั้งจุดตรวจวัดความเร็วนะครับแบบปรากฏกายก็คือให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ขับขี่เนี่ยได้เห็นเลยว่ามีตำรวจกวดขันตรวจจับความเร็วอยู่เพื่อจะได้ชะลอความเร็วในจุดเสี่ยงที่อาจเกิดอุบัติเหตุจากความเร็วได้นะครับในบางจุดอาจจะมีการตั้งนะครับจุดตรวจเพื่อเป็นการชะลอความเร็วแล้วก็เพื่อเป็นการเตือนนะครับแล้วก็ตรวจสอบผู้ขับขี่ถึงความพร้อมนะครับให้คำแนะนำ นะครับส่วนในด้านรอบด้านในนะครับที่มีการจราจรชะลอตัวเนี่ยก็คาดว่าในเรื่องของความเร็วคงไม่ใช่ปัญหานะครับในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีก็เพียงแต่ว่ามีการชนท้ายกันซึ่งอาจจะทำให้เสียเวลาบ้างเสียหายในเรื่องของทรัพย์สินบ้างครับ
อืมค่ะและอย่างในเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องหลับในอะค่ะ
ในเรื่องของหลับในเนี่ยนะครับเราก็ได้ประชาสัมพันธ์แนะนำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ขับขี่เนี่ยหากเกิดอาการเหนื่อยล้าเนี่ยครับก็แนะนำให้จอดพักนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดบริการประชาชนนะครับหรือจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือร้านอาหารรวมถึงเรามีหน่วยบริการตำรวจทางหลวง 201 แห่งเนี่ยนะครับได้จัดเตรียมห้องพักสำหรับพี่น้องประชาชน 344 ห้องทั่วประเทศเนี่ยนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าพักสามารถตรวจสอบข้อมูลห้องพักนะครับสถานที่และก็จำนวนห้องว่าว่างหรือไม่ว่างอย่างไรเนี่ยนะครับได้ที่เว็บไซต์ของกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้ครับ
ค่ะและอย่างในช่วงที่จะเดินทางกลับเนี่ยทางตำรวจทางหลวงได้เตรียมพร้อมตามเส้นทางต่างๆที่จะเปิดช่องทางพิเศษหรือว่าแนะนำเส้นทางยังไงบ้างคะ
ก็ขอแนะนำนะครับพี่น้องประชาชนที่กำลังจะเดินทางกลับเนี่ยนะครับการวางแผนนะครับในการเดินทางก็มีส่วนสำคัญนะครับในเรื่องของการที่จะลดระยะเวลาก็ดีนะครับรวมถึงในเรื่องของความปลอดภัยก็ดีนะครับเรามีการประชาสัมพันธ์ทางเลือกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างเช่นนะครับในทางภาคเหนือของประเทศเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะใช้ทางหลวงหมายเลข340หรือสุพรรณบุรีอุทัยธานีนะครับเป็นทางเลือกนอกเหนือจากถนนสายเอเชียเนื่องจากถนนสายเอเชียนะครับจะมีการชะลอตัวติดขัดบริเวณอินบุรีนะครับที่เป็นจุดเชื่อมต่อทางหลวงหมายเลข 11.1 และบริเวณจังหวัดอ่างทองที่มีการซ่อมสร้าง นะครับเราเสียผิวการจราจรตรงหลักกิโลเมตรที่ 61 เป็นหนึ่งช่องทางนะครับรวมถึง นะครับหากมาในถนนสายเอเชียแล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงบริเวณต่างระดับบางปะอินโดยใช้ต่างระดับบางปะหันนะครับหรือทางหลวงหมายเลข347เพื่อเข้ากรุงเทพมหานครโดยทางด่วนบางนาบางปะอินและก็เป็นทางเลือกนะฮะที่จะเลี่ยงการจราจรที่แออัดติดขัด สำหรับทางภาคอีสานนะครับ ท่านที่อยู่อีสานตอนบนท่านสามารถที่จะใช้ทางหลวงหมายเลข201นะครับออกมาทางบริเวณด่านขุนทดเพื่อเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข21หรือแคหล่มสักนะครับเข้าสู่กรุงเทพมหานครโดยหลีกเลี่ยงถนนมิตรภาพ แต่ถ้าท่านจำเป็นต้องมาในถนนมิตรภาพนะครับท่านสามารถใช้ถนนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับที่เปิดให้ เป็นช่องทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงบริเวณต่างระดับหรือเนินคลองไผ่
ค่ะ
นะครับที่มีรถสะสมซึ่งเปิดให้ใช้เดินทางกลับกรุงเทพมหานครโดยสามารถขึ้นได้บริเวณ2จุดนะครับคือจุดแรกบริเวณขามทะเลสอและจุดที่2บริเวณ4คิ้วโดยจะมาลงมอเตอร์เวย์ M6 ที่บริเวณหนองสาหร่ายนะครับหรือกิโลเมตรที่65ในถนนมิตรภาพ
ค่ะ
หรือถ้าอยู่ฝั่งตะวันออกหรือมาจากอีสานใต้นะครับสามารถใช้ทางหลวงหมายเลข304นะครับกบินบุรีปักธงชัยทางหลวงหมายเลข348อรัญประเทศนางรองนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงถนนมิตรภาพได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนทางทิศใต้นะครับทิศใต้ก็จะมีการมีจุดนะครับที่เป็นจุดวิกฤตหรือจุดที่รถชะลอตัวสะสมบริเวณต่างระดับวังมะนาว
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะใช้ถนนพระราม2เราก็มีแผนในการเปิดช่องทางพิเศษหรือจะหลีกเลี่ยงไปใช้ถนนเพชรเกษมสำหรับผู้ที่อยู่แถวแถวบางบัวทองหรือฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครก็ได้นะครับ
ค่ะอย่าง ในส่วนของมอเตอร์เวย์ M6 อะค่ะเห็นว่าช่วงการเดินทางไปเนี่ยสามารถช่วย ลดปริมาณความหนาแน่นของรถในสายมิตรภาพเนี่ยได้เยอะมากเลยประมาณเท่าไหร่แล้วก็คาดการณ์ว่าช่วงขากลับเนี่ยจะช่วยได้อีกมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็มอเตอร์เวย์ M6 นะครับในช่วงขาไประหว่างวันที่ 11 ถึง 14 เนี่ยนะครับก็ช่วยระบายรถถนนมิตรภาพได้ถึง 20% เศษเนี่ยนะครับหรือประมาณสัก 60,000 กว่าคันนะครับดังนั้นขากลับเองเนี่ยก็คาดว่านะครับพี่น้องประชาชนที่ใช้ M6 ก็คงจะเดินทางกลับโดยใช้ M6 เช่นเดียวกันนะครับก็คิดว่าคงจะช่วยระบายการจราจรในถนนมิตรภาพได้ ในระดับใกล้เคียงกันครับกับขาไปครับ
ค่ะแล้วทางตำรวจเนี่ยประเมินว่าช่วงขากลับเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการจราจรมากหรือว่าน้อยกว่าช่วงการเดินทางไปอะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อห่วงใยของเราเนี่ยนะครับเพราะว่าในการเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครเนี่ยเราพบว่ามีการกระจายการเดินทางออกเลยนะครับก่อนวันที่ 11 โดยที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งก็วันที่ 12 นะครับและลดลงในวันที่ 13 นะครับสิ่งที่เป็นกังวลก็คือในการเดินทางเข้านะครับเมื่อวานวันที่ 15เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีพี่น้องประชาชนเริ่มเดินทางกลับเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทางทิศเหนือนะครับหรือทางจากทางภาคอีสานรวมถึงทางใต้บางส่วนนะครับในวันที่ 16 นะครับก็คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางเข้ามากขึ้นนะครับเป็นหลักประมาณสัก 500,000 คันเศษและจะมากสูงสุดในวันที่ 17 นะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์ครับนี่ก็เป็นข้อกังวลว่าการเดินทางออกอาจจะทยอยกันไปแต่การเดินทางเข้าเนี่ยจะมากันพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะทีนี้จะแนะนำประชาชนยังไงดีคะในช่วงเดินทางกลับเนี่ยค่ะ
อย่างที่นำเรียนนะครับหนึ่งเลยคือการวางแผนการเดินทางนะครับว่าเราควรจะใช้ทางเลือกที่ผมนำเรียนไปสักครู่หรือว่าอาจจะหาข้อมูลจาก สื่อมวลชนต่างๆรวมถึงเว็บไซต์ตำรวจทางหลวงนะครับอีกประการหนึ่งครับอาจจะใช้เลือกเวลาเดินทางนะครับเลือกเวลาเดินทางบางทีเราอาจจะตื่นเร็วหน่อยนะครับตื่นเร็วหน่อยออกเดินทางสักประมาณตี 4 ตี 5นะครับ ก็จะเป็นมวลรถก้อนแรกนะครับหรือชุดแรกของวันนั้นที่จะได้รับความสะดวกพอสมควรนะครับอีกอันหนึ่งนะครับท่านอาจจะ บริหารจัดการเวลาเช่นแทนที่จะพักรับประทานอาหารกลางวันเวลาเที่ยงท่านก็อาจจะพักเวลา 11 โมงซึ่งในช่วงที่เวลาคนอื่นเขาทานข้าวกันตอนเที่ยงเราก็ยังอยู่บนถนนปริมาณรถบนถนนมันก็ลดลงนะครับก็อาจจะใช้การบริหารจัดการเวลาอย่างนั้นเข้าช่วยด้วยอีกส่วนหนึ่งครับ
ค่ะท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากเกี่ยวกับการบริการของตำรวจทางหลวงบ้างเชิญได้เลยนะคะ
ครับสิ่งที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเรานะครับเป็นห่วงพี่น้องประชาชนก็คือการเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยเพราะว่าเราได้พ้นระยะเวลาของการฉลองเทศกาลมาแล้วนะขึ้นจากการเดินทางทางถนนนะครับมันก็ประกอบด้วย3ส่วนนะครับหนึ่งเลยก็คือความพร้อมของผู้ขับขี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้ขับขี่ที่ผ่านการฉลอง เทศกาลมานะครับอาจจะวันสองวันก็แล้วแต่นะครับควรจะพักผ่อนให้เพียงพอหรือถ้ามีผู้อื่นที่สามารถที่จะผลัดเปลี่ยนการขับรถได้นะครับก็แนะนำว่าให้มีการผลัดเปลี่ยนกันขับรถอย่างน้อยนะครับก็4ชั่วโมงนะครับต่อผลัดหรือว่า4ชั่วโมงเนี่ยให้พักสัก30นาทีนะครับแล้วก็ค่อยขับรถต่อไปนะครับอันที่2คือการเตรียมรถนะครับให้พร้อมนะครับเรามีอุบัติเหตุที่เกิดจากยางระเบิดนะครับเนื่องจากสภาพยางไม่ดีแล้วมีผู้เสียชีวิตนะครับในช่วงเทศกาลนี้เช่นเดียวกันดังนั้นหนึ่งก็คือว่าสำรวจนะครับในเรื่องของความพร้อมนะครับของยางรถยนต์ของท่านเรื่องเบรกนะครับเรื่องใบปัดน้ำฝนเรื่องไฟส่องสว่างนะครับเพราะว่าในบางสายทางเนี่ยก็จะมีฝนตกนะครับทำให้เห็นทางไม่ชัดเจนนะครับสิ่งสุดท้ายครับคือการขับรถอย่างมีสติขับรถตามกฎจราจรเพราะกฎจราจรคือกฎแห่งความปลอดภัยนะครับแล้วใช้ความระมัดระวังเนื่องจากอุบัติเหตุจากการเดินทางขากลับครับมันเกิดขึ้นจากความเร็วและการตัดหน้านี่เป็น2ปัจจัยหลักนะครับบางทีท่านอาจจะเห็นว่าท่านขับรถไม่เร็วเท่าไหร่แต่กรณีที่ขับผ่านชุมชนอาจจะมี จักรยานยนต์อาจจะมีสุนัขอาจจะมีคนเดินทางข้ามทางตัดหน้านะครับก็อาจจะถ้าใช้ความเร็วมากเกินไปมันก็จะเบรกไม่ทันแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้อีกอันหนึ่งนะครับอันสุดท้ายก็คือในเรื่องของการขับรถทิ้งระยะห่างจากคันหน้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ มีการจราจรชะลอตัวหรือติดขัดนะครับบางทีเราขับมาเร็วๆแล้วเราทิ้งระยะห่างไม่เพียงพอเรานึกว่าถนนโล่งแต่ข้างหน้าเริ่มมีการติดขัดก็จะมักจะปรากฏการชนท้ายกันนะครับในหลายครั้งและหลายคันนะครับซึ่งจะทำให้ท่านเสียเวลานะครับดังนั้นก็ขอให้ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับสภาพถนนสภาพรถแล้วก็สภาพแวดล้อมในขณะนั้นนะครับ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลตำรวจตรีเอกราช ลิ้มสังกาศผู้บังคับการตำรวจทางหลวงที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับ